สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทาง Facebook นันทวัฒน์ ภาพยนตร์จังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำรูปภาพประกอบมาจัดทำ หรือมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วยหนังกลางแปลงนันทวัฒน์ ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังที่ ฉาย อยู่ 2 ระบบนะครับ เท่าที่ทางผมเองก็ได้ดูทาง Facebook มานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องเราก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นการฉายด้วยระบบดิจิตอลแล้วก็ระบบฟิล์มนะครับ เท่าที่มีภาพประกอบนะครับ ซึ่งทางทีมงานนันทวัฒน์ ภาพยนตร์นั้นก็ตอนนี้ก็ยังรับงานอยู่ปกตินะครับ สำหรับเบอร์โทรนั้นทางช่องเราก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือไม่ก็ดูที่บนภาพบนจอนี้ก็จะมีเบอร์โทรของนันทวัฒน์ ภาพยนตร์จังหวัดพัทลุงอยู่นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงในเขตภาคใต้นะครับ มีงานครั้งใดนะครับ อยากจะได้หนังกลางแปลงไปสมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ก็โทรไปสอบถาม กันได้เลยนะครับ จองวันฉายหรือหาวันว่างนะครับ จัดงานของท่านได้เลยนะครับ สำหรับหนังกลางแปลงในภาคใต้นั้นก็ มีไม่เยอะเหมือนภาคกลางหรือทางภาคอีสานนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่แทบจะทุกจังหวัดนะครับ ตอนนี้ทางช่องเราก็จะนำมาแนะนำให้ชม ได้สัมผัสกันเรื่อยๆนะครับ ว่าหนังในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนมากทางช่องเราก็จะมีหน่วยหนังทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับ รองลงมาก็จะเป็นภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตามลำดับนะครับ ภาคเหนือน่าจะมีน้อยสุดนะครับ ที่นำมาแนะนำให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับเรื่องราวของนันทวัฒน์ ภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในเรื่องราวหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม